สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาเนาะ พร้อมกับเมนูเด็ดๆ เลยนะเจ้า วันนี้เด็ดแต๊เลยนะ วันนี้เฮาจะมาแก๋งไข่มดส้มนะเจ้า ใส่ผักหวานนะเจ้าเนาะ แล้วก็ใส่ไข่ตวยนะเจ้า มาเลยเจ้า นี่ก็จะเป๋นผักหวานเนาะ ตี้ตะวาไปดูตี้กาดมานะเจ้า อ่อนเหมาะขนาดเลยนะเจ้าเนาะ นี่ก็จะเป๋นไข่มดส้มนะเจ้า ล้างทำความสะอาดหื้อเรียบร้อยนะเจ้าเนาะ อันนี้ป้อกับแม่ฝากมานะเจ้านี่นะ เหมาะขนาดเลย แล้วก็จะเป๋นไข่ไก่เนาะ แล้วตรงนี้นะเจ้าจะเป๋นส่วนของพริกนะเจ้า พริกแก๋งเนาะ ก็จะมีพริกนะเจ้า หอมแดง หอมขาว กะปินะเจ้า วันนี้เฮาใจ๊พริกตึงพริกดิบแล้วก็พริกแห้งนะเจ้า ปะ เฮาไปตำเครื่องกั๋นเลยนะเจ้า มาเจ้า นี่เฮาก็เอาเครื่องของเฮาใส่ลงไป ใส่ตึงพริกดิบพริกแห้งนะเจ้าเนาะ ความหอมมันบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า ตำเลยเจ้า ใส่กะปิลงไปเลยเจ้า เพิ่มความหอมและความนัว สูตรใผสูตรมันนะเจ้า อันนี้นี่สูตรอาหารเหนือบ้านเฮาเน่อ ตั้งน้ำหื้อเดือดเนาะ แล้วเฮาก็เอาเครื่องของเฮานี่ใส่ลงไป เครื่องนี่บ่ต้องตำละเอียดนักนะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็ปรุงเครื่องเลยแบบนี้ รสดี ชูรสเนาะ ซีอิ๊วขาว ตอนนี้รอน้ำมันเดือดแหมสักกำนะเจ้า หลังจากนั้นตอกไข่ใส่ลงไปเลยเจ้า วันนี้เฮาใจ๊ไข่อยู่สามแก่น เนาะ คนหื้อมันหมอกมันแตกกั๋นสักหน่อยปอละ ต่อไปใส่ผักหวานลงไปเลย ยู้หื้อมันจ๋มในน้ำหั้นเนาะ เจ้า เหมาะขนาด พอไข่ก็ยังเป๋นก้อนอยู่ อ่ะ ใส่ตั๋วเด่นของเฮาลงไปเลยเจ้า เนาะ นักขนาดเน่อ ไข่มดส้ม แล้วเฮาก็จะเหยาะน้ำป๋าฮ้านะเจ้าลงไปหน้อยเนาะ อ่ะ เพิ่มรสชาติ เจ้า กำเดียวนะเจ้า แก๋งไข่มดส้มนี่นะ บ่ใจ้หายากเนาะ แล้วก็ใช้เวลากำเดียว ไว้หื้อมันเดือดแหมกำก็ได้ละเจ้า นี่เจ้า เหมาะขนาดเลยนี่ มีไข่มดส้มนักขนาดวันนี้นะ กิ๋นอันอาหารพื้นที่สูงนะเจ้าวันนี้นะ นี่เจ้า เหมาะขนาดเน่อ นี่สุกแล้วนะ ปิดแก๊สได้เลยเจ้ากำนี้ มันตึงเปิงกั๋นเนาะ แก๋งไข่มดส้มอันใส่ผักหวานนี่นะ เข้ากั๋นดีแต๊เนาะเจ้าเนาะ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูแก๋งไข่มดส้มนะเจ้า ใส่ผักหวานใส่ไข่ตวยเนาะเจ้าเนาะ เหมาะขนาดเลยนะเจ้า ลองไปเยียะกั๋นผ่อเน่อ ช่วงนี้ก่ำลังเป๋นช่วงฤดูกาลของเปิ้นนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า